ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่เขายกเลิกการฌาปนกิจสงเคราะห์ไปเกือบจะร้อยปีแล้วครับ เมื่อก่อนเขาก็มีกันครับการช่วยเหลือกันเมื่อเสียชีวิตเนี่ยและการจดจัดตั้งการมารวมกันเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตหลังจากการตายเนี่ยแต่ต่างประเทศเขาพิสูจน์กันมาแล้วมันไม่แฟร์ มันคือการเปียร์แชร์แต่มันคือการมันเปียร์ด้วยการตาย คุณเปียร์ได้ครั้งเดียวชีวิตเนี้ย มันไม่แฟร์บางคนส่งมาสามสิบปีเพราะว่าเข้าตั้งแต่ตอนอายุสามสิบเนาะถ้าสมาคมไม่ล้มซะก่อนกว่าจะได้เงินบางคนเข้าตอนห้าสิบก็ได้เงินเท่ากันเผลอๆได้เยอะกว่าบางคนส่งมานานแล้วพอไอ้สมาคมเลิกคือมันไม่มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนกฎหมายออกมาในพรบฉบับนี้คนรับผิดรับชอบก็ไม่มีมันไม่มีตรงไหนบอกเลยว่าถ้าถ้าสมาคมบริหารผิดพลาดใครอ่ะใครจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้พอถึงเวลามีปัญหาเนี่ยนายกก็ลอยตัว นายกสมาคมลอยตัวนายกท้องถิ่นก็ลอยตัวเพราะพรบเนี่ย มันไม่ได้มีคนรับผิดรับชอบอยู่ในพรบนี้ภาระอยู่ที่ใครอยู่ที่สมาชิกชาวบ้านต้องไปไล่ฟ้องกันเอง กรรมการสมาคมก็ใช้วิธีลาออกตั้งชุดใหม่ขึ้นมาชุดเก่าก็รอด ถ้านายกท้องถิ่นไม่ตามไปฟ้องถ้าตามไปฟ้องบางทีคดีก็แช่อยู่เนี่ยมันไม่ค่อยคืบหน้าด้วยนะผมถึงที่ว่าถ้าหากสมาคมดำเนินงานผิดพลาดเนี่ย มันผิดพลาดไปถึงนายทะเบียนด้วยไหม ไม่ใช่ว่าถ้านายทะเบียนไม่ร้องไม่เป็นผู้ร้องแทนประชาชนก็เขาไม่ได้เสียหาย แล้วกฎหมายก็ไม่ได้กำหนดให้เขาเสียหายด้วยเพราะเขาเป็นแค่ตายาง ถูกไหม